Positive Self Talk พลังคำพูดเชิงบวก เป็นการพูดกับจิตใต้สำนึกถึงสิ่งที่ต้องการ สำนึกรู้คุณสิ่งที่คุณมีและได้รับ คุณจะเริ่มต้นวันใหม่ด้วยความมั่นใจ มีพลัง นำไปสู่ความสำเร็จ ความมั่งคั่งตามที่คุณปรารถนา สิ่งสำคัญ คุณต้องมีพลังศรัทธาและเชื่อมั่นในคำพูดของคุณ ฟังและพูดตามในใจ หรือฟังตามเสียงคลิปนี้ไป ฟังต่อเนื่องอย่างน้อย 21-90 วัน ชีวิตที่น่าตื่นเต้น และเต็มไปด้วยความหวังของฉัน เริ่มต้นขึ้นแล้ว วันนี้ฉันกำลังเติบโตขึ้น ฉันกำลังก้าวไปสู่ความมั่งคั่งร่ำรวยอย่างแท้จริง ชีวิตของฉันกำลังก้าวไปในทิศทางที่ถูกต้อง และดีมากขึ้นเรื่อยๆ ฉันคือคนที่มีความสุขที่สุด ฉันคือคนที่มีความกล้าหาญ ฉันคือคนมั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันคือพลังแห่งการสร้างสรรค์ ฉันเป็นคนพลังงานบวก สติและปัญญาของฉันดีเลิศ ฉันสามารถทำทุกสิ่งตามแผนงานของฉันให้สำเร็จตามที่ปรารถนาในวันนี้ ฉันสามารถหาคำตอบให้กับทุกเรื่องที่เข้ามาในวันนี้ ฉันกำลังเข้าใกล้ความฝันของฉันมากขึ้นเรื่อยๆ ฉันคือคนที่มีความรับผิดชอบและลงมือทำทันที ฉันคือคนที่รับผิดชอบตัวเอง 100% ฉันคือคนที่ลงมือทำจริงจังในทุกเรื่อง ไม่ปล่อยให้เวลาผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ ฉันเป็นคนที่มีความสามารถโดดเด่น ฉันเป็นคนที่มีสติปัญญาที่จะทำให้ชีวิตของฉันดีขึ้นที่สุด ฉันมีทรัพยากรทุกอย่างพร้อมแล้วในตอนนี้ ฉันพร้อมแล้วทั้งร่างกาย จิตใจ และแรงสนับสนุน ฉันกำลังสนุกสนานและเพลิดเพลินกับชีวิตที่เติบโตของฉัน ฉันกำลังกลายเป็นคนใหม่ตามที่ฉันปรารถนาแล้ว ฉันมีความคิดแบบใหม่ๆ ฉันมีความคิดแบบสร้างสรรค์ และเต็มไปด้วยพลังความคิดบวก ฉันยอมรับในตัวตนของฉัน และไม่ต่อต้านตัวเองอีกต่อไป ฉันจะไม่ต่อต้านตัวฉันคนเดิม ฉันจะร่วมมือกับตัวเอง ทำทุกสิ่งที่ฉันต้องการให้สำเร็จอย่างง่ายดาย ฉันมั่นใจและเชื่อมั่นตัวเองที่สุด ฉันขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่เกื้อกูล ขอบคุณทุกเหตุการณ์ที่ผ่านเข้ามาในชีวิต ขอบคุณทุกการลงมือทำที่นำพาฉันไปพบกับสิ่งที่ดีงาม สิ่งที่ส่งเสริมให้ฉันประสบความสำเร็จ ชีวิตของฉันกำลังเติบโตก้าวไปสู่ความมั่งคั่งร่ำรวยอย่างแท้จริง ชีวิตของฉันกำลังก้าวไปในทิศทางที่ดีมากขึ้นและมากขึ้นเรื่อยๆ ฉันมีความกล้าหาญ แข็งแกร่ง สามารถผ่านทุกความท้าทาย ฉันคือคนที่มีความสุข มั่งคั่ง เหลือเฟือที่สุด ฉันเป็นคนที่จิตใจดี มีเมตตา ชอบช่วยเหลือผู้คนให้มีชีวิตที่ดีขึ้น จิตใจของฉันเต็มไปด้วยพลังแห่งการคิดบวก ฉันยินดีแบ่งปันสิ่งดีๆ แนวคิดดีๆ วิธีการดีๆ ที่จะทำให้ชีวิตพบกับความสำเร็จ ฉันปรารถนาที่จะเห็นทุกคนมีความสำเร็จในชีวิต ความก้าวหน้า และมีชีวิตที่ดีขึ้น ฉันมีความสุขที่ได้ทำสิ่งดีๆนี้ ฉันชอบความอิสระและความท้าทาย เพราะมันทำให้ฉันพัฒนาทักษะเพิ่มขึ้น ทำให้ฉันได้พัฒนาตัวเองในทุกๆวัน ทำให้ฉันเก่งมากขึ้นทุกวัน ฉันเป็นคนมีคุณภาพมากขึ้นทุกวัน ฉันเป็นคนกล้าหาญ ฉันคือคนประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างงดงาม ความเก่งของฉัน ทำให้ฉันสร้างสรรค์งานที่มีคุณภาพ ความเก่งของฉัน ทำให้ฉันทำทุกอย่างสำเร็จได้อย่างง่ายดาย สบายสบาย ความเก่งของฉัน สร้างความสำเร็จให้ฉันอย่างงดงาม ความสำเร็จของฉัน สร้างความภาคภูมิใจให้กับฉัน ความสำเร็จของฉัน สร้างความมั่นคงให้กับฉัน ความสำเร็จของฉัน สร้างชื่อเสียงให้กับฉัน ความสำเร็จของฉัน สร้างความมั่งคั่งเหลือเฟือให้กับฉัน ความสำเร็จ สร้างชีวิตที่สุขสมบูรณ์ให้กับฉัน ความสำเร็จของฉัน สร้างความมั่งคั่งร่ำรวย สร้างรายได้ให้กับฉันมากมายมหาศาล ขอบคุณความเก่ง และความอัจฉริยะของฉัน ขอบคุณทุกความสำเร็จ ที่ฉันได้รับแล้ว และกำลังเข้ามาถึง ขอบคุณทุกโอกาส ความเป็นไปได้ในชีวิตของฉัน ขอบคุณเงินทองมากมายที่หลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของฉัน ขอบคุณเงินทุกสกุลที่รักฉัน หาทางกลับมาหาฉันตลอดเวลา ขอบคุณเงิน ที่ทำให้ชีวิตของฉัน สมบูรณ์เรียบพร้อมทุกด้าน ขอบคุณทุกสิ่งดีงามที่เกิดขึ้นกับชีวิตของฉัน ขอบคุณทุกการสนับสนุน เกื้อกูล จากผู้ที่มีพระคุณทุกท่าน ขอบคุณกัลยาณมิตรทุกคนที่สนับสนุน และมีส่วนแห่งความสำเร็จในชีวิตของฉัน ขอบคุณพ่อและแม่ที่มอบร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ มอบสมองอัจฉริยะ และจิตวิญญาณที่เต็มเปี่ยมไปด้วยคุณธรรม ขอบคุณครูอาจารย์ทั้งทางโลกและทางจิตวิญญาณ ที่สั่งสอนอบรม ให้ความรู้ที่มีคุณค่า ทำให้ฉันใช้ชีวิต และประกอบอาชีพสุจริต เติบโตมั่นคงในทุกวันนี้ ขอบคุณจักรวาลที่รักฉัน ส่งเสริม สนับสนุน และดูแลฉันอย่างดี ฉันรักจักรวาลของฉัน ขอบคุณตัวฉันเองที่เป็นคนดี คิดดี ทำดี พูดดี ทำให้ชีวิตพบแต่สิ่งที่ดีงาม มีความสุขสมบูรณ์เพียบพร้อม ขอบคุณที่ฉันมีความกล้าหาญ เข้มแข็งและอดทน ขอบคุณในความยืนหยัดมั่นคงของฉัน ขอบคุณที่ฉันเป็นคนมั่งคั่งเหลือเฟือ ขอบคุณที่ฉันเป็นคนมีความสุขที่สุด ขอบคุณที่ฉันเป็นคนมีพลังงานบวก ขอบคุณที่ฉันเป็นคนมีพลังแห่งความคิดสร้างสรรค์ ขอบคุณที่ฉันเป็นคนมีสติและปัญญา ทำทุกสิ่งได้สำเร็จในวันนี้ ขอบคุณที่ฉันมุ่งมั่นทำตามแผนงานของฉัน ได้สำเร็จตามปรารถนา ขอบคุณที่ฉันสามารถหาคำตอบให้กับทุกปัญหาที่ต้องแก้ไข ขอบคุณที่ฉันกำลังพาตัวเองเข้าใกล้เป้าหมายมากขึ้นเรื่อยๆ ขอบคุณที่ฉันเป็นคนที่มีความรับผิดชอบและลงมือทำ ขอบคุณที่ฉันเป็นคนรับผิดชอบตัวเอง 100% ขอบคุณที่ฉันเป็นคนจริงจังกับเป้าหมาย ขอบคุณที่ฉันเป็นคนมีความสามารถและมีศักยภาพสูง ขอบคุณที่ฉันเป็นคนมีสติปัญญาเฉลียวฉลาด ขอบคุณที่ฉันสะสมทรัพยากรทุกอย่างพร้อมแล้วที่จะก้าวต่อไปข้างหน้า ขอบคุณความเพียบพร้อมของฉัน ทั้งกำลังกาย กำลังใจ และแรงสนับสนุน ฉันกำลังสนุกสนานและเพลิดเพลินกับชีวิตที่เติบโตของฉัน ฉันกำลังกลายเป็นคนใหม่ คนที่มีพลัง คนที่มี passion ขอบคุณที่ฉันมีไอเดียใหม่ๆ มีความคิดสร้างสรรค์แบบใหม่ๆ ฉันเต็มไปด้วยพลังความคิดบวก ฉันอนุญาตให้ตัวเองเป็นคนประสบความสำเร็จ ฉันอนุญาตให้ตัวเองมั่งคั่งร่ำรวย ฉันทำทุกสิ่งที่ฉันปรารถนาให้สำเร็จอย่างงดงาม ขอบคุณจักรวาลที่ให้โอกาสฉันเสมอ ขอบคุณจักรวาลที่รักฉัน ส่งเสริม สนับสนุน และดูแลปกป้องฉันเสมอ ฉันรักจักรวาลของฉัน ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองป้องกัน ให้ฉันปลอดภัยในทุกที่ ได้รับแต่ความโชคดีเสมอ ขอบคุณตัวฉันเองที่เป็นคนดี มีจิตใจที่มีคุณธรรม ทำดี พูดดี คิดดี ทำให้ชีวิตพบแต่สิ่งที่ดีงาม มีความผาสุกในชีวิต ฉันมีอิสรภาพทุกด้านในชีวิตแล้ว ฉันมีความสุขสมบูรณ์ที่สุด ฉันมีความสุขที่สุด ฉันรักตัวเองที่สุด ฉันภาคภูมิใจในตัวเองที่สุด ฉันขอบคุณตัวเองที่สะสมทรัพยากรทุกอย่าง พร้อมแล้วที่จะเติบโตก้าวหน้า ขอบคุณความเพียบพร้อมของฉัน ทั้งกำลังกาย กำลังใจ และแรงสนับสนุน ฉันกำลังเพลิดเพลินกับชีวิตที่เติบโตของฉัน ฉันกำลังเติบโตกลายเป็นคนใหม่ คนที่มีพลัง คนที่มีแพชชั่น ขอบคุณที่ฉันมีไอเดียพันล้าน มีความคิดสร้างสรรค์ ฉันเต็มไปด้วยพลังแห่งความคิดบวก ฉันอนุญาตให้ตัวเองเป็นคนประสบความสำเร็จ ฉันอนุญาตให้ตัวเองเป็นคนมีความสุข ฉันอนุญาตให้ตัวเองพบกับอิสรภาพทุกด้าน ฉันอนุญาตให้ตัวเองมั่งคั่งร่ำรวยเหลือเฟือ ฉันทำทุกสิ่งที่ฉันปรารถนาได้สำเร็จอย่างงดงามแล้ว ขอบคุณจักรวาลที่มอบโอกาสดีงามนี้ให้กับฉัน ขอบคุณจักรวาลที่รักฉัน ขอบคุณการสนับสนุนและดูแลปกป้องฉันเป็นอย่างดี ฉันรักจักรวาลของฉัน ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองป้องกัน ให้ฉันปลอดภัยในทุกที่ ได้รับแต่ความโชคดี ได้รับแต่การสนับสนุนที่ดี ได้พบกับโอกาสดีๆในชีวิต ขอบคุณตัวฉันเองที่เป็นคนดี ขอบคุณตัวฉันเองที่มีจิตใจที่มีคุณธรรม ขอบคุณตัวฉันเองที่เป็นคนคิดดี พูดดี ทำดี ทำให้ชีวิตพบแต่สิ่งที่ดีงาม มีความผาสุกในชีวิต ฉันรักตัวเอง ขอบคุณตัวเองที่สุด ฉันคู่ควรกับชีวิตที่แสนดีงามนี้ ฉันคู่ควรกับความสำเร็จ ฉันคู่ควรกับความมั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันคู่ควรกับการได้รับความรัก ความเมตตา ฉันคู่ควร ฉันคู่ควร ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ